ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ สาวแพทตี้อังศุมาลินเนี่ยเจ้าตัวท้องแล้วนะครับ ซึ่งสาวแพตตี้เนี่ยได้โพสต์รูปลง ไอ จี รูปคู่กับสามีตัวเองนั่นก็คือแดนวรเวชครับ แถมสาวแพตตี้นะครับยังให้แคปชั่นโพสต์ตัวเองด้วยว่า Welcome ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าข่าวดีขนาดนี้เนี่ยยังมีเพื่อนร่วมวงการคอมเมนต์แสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม ไม่ว่าจะเป็นปิงปองธงชัยนะครับคอมเมนต์ว่าน้องมายินดีด้วยครับ บีมกวีนะครับคอมเมนต์ว่ามาตามมาเลย สาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะครับยินดีด้วยนะ ยังมีสาวต้าเหนิงกัญญวีมาคอมเมนต์ด้วยนะครับว่ายินดีด้วยนะครับอังอัง และยังมีเพื่อนร่วมวงการหรือเพื่อนในวงการบันเทิงเนี่ยมาคอมเมนต์กันอีกเพียบเลย รวมถึงแฟนคลับด้วยนะครับ แฟนคลับเนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์แสดงความดีใจกับทั้งคู่กันมากมายเลย ยังไงก็ตามนะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บาย